จะไปทิ้งอยู่เนาะ
โอ้ยุง นี่
เออเหี้ย
เชี่ยเกือบเดินไปแล้ว
อย่าไปรบกวนเขา
รบกวนเขา เป็นแสดงว่าเขามีที่นะเนี่ย สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมกับต้องเที่ยวครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาของป่ากันอีกแล้วครับผมอยู่บนภูเขาใกล้ๆขอบเมือง แถวๆที่เดิมครับของที่เราไปในคลิปก่อนครับผม ตอนนี้ก็ เวลาห้านาฬิกาครับ ตีห้าครับ ออกเดินทางละผู้ร่วมทางครับพี่เลินครับพี่เลินครับ ไปเราไปกับหัวหน้าเลินครับวันนี้ ก็พี่บ่าวครับคนตายครับคนตาย
กินอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้กินกาแฟกินกาแฟด้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
แล้วคนเดิมครับพานเทครับคนเดิมเมืองขอนแก่นของเราเทพานเทคนขอนแก่น
ผมก็คนใต้ครับใต้เชียงใหม่
ใต้เชียงใหม่ <laughs> นี่ก็มาถึงแล้วครับผม
ถึงแล้วถึงแล้ว
ภูเขาภูเขา แหล่งที่จะไปหาของป่าครับ ไปครับ นะผมพายเองนะ ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ฮะเออนั่น
เฮ้ยโชว์นะโชว์นะ ใหญ่บ่ใหญ่บ่
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้โอเคโอเค
ให้ดีต้องแกล้งสักหน่อยนะเนาะ
เออ ขึ้นไปดูครับผม อ่ะมันอยู่ยังไง ไป
นี่เด้เนี่ย
เฮ้ย เออ
เนี่ยโอ้จะเทไปเอาอะไร
โอ้
โอ้ กินหน่อไม้ตีนเต่าอย่างเงี้ยถึงจะอร่อยเนี่ย
อ่า
เห็นบอกเนี่ย เยอะแยะเลย
มีอีกเหรอ
โอ้ย
ไป ตีนเต่าหน่อไม้ตีนเต่า โอ้จวกเอาจวกเอาเถอะทางนี้ ได้บ่ พูดนะ
เป็นที่ละครับน้องไม้เป็นที่ละครับ
โอ้หน่อไม้ป่าครับ
น้องไม้ป่านี่น้องไม้ป่าแท้
เนี่ยในเทก็เอาหน่อไม้ตีนเต่าเนี่ย
โอ้หน่อนี้หน่อใหญ่มากครับ
ๆใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ไม้ตีนเต่าครับ
เนี่ย
โอ้
หน่อเล็กเนี่ยต้มเนาะ
ใช่
นี่ครับของนี้ ผมโมเคมีเลยครับเนี่ย
เออ
เนี่ยครับ เอาเอา
เมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกครับวันนี้มันเลยออก
เลยมัน
เยอะหน่อย
ฝนตกวันเดียวครับ
ฝนตกวันเดียว
ครับ
หาดูดีๆ มันจะมีข้างบนอีกอะ ข้างบนน่ะ
ป่าหน่อไม้เล็ก
เดินขึ้นไปอีก ไปขึ้นไปข้างข้างบนกัน
ปลาปลา นี่เรานี่ปลาใหญ่ บ่อใหญ่นี่
พี่เบาไปทางไหนพี่เบา ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยหัก
ฮะไม่ใช่บ่
ใช่หัก
พี่เบาเว้ย ทางไหนพี่เบา
สอดส่องสายตา
นี่ก็ยังบ่ทันแจ้งดีปานใดครับแนมบ่ค่อยเห็น
ก่อเงี้ยอยู่ครับมึงบ่ให้เห็น นอแล้วครับบ่เห็นนอเลย ผมมันขึ้นบ่เห็นนอครับ
ได้ไหมพี่เป้า ได้ไหม
ไม่นอนนี่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไหน
เดิม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเออ พอดีพอดี
ลดไปหน่อย มันขึ้นไปเยอะเลย
ฮะ
นี่นี่ผมนี่มีมีต้อง
ฮะ
ต้นนี้มี
ไปครับเจออีกแล้ว ไหน เอออุ้ยน้ำนี่หวะ โอ้เดี๋ยวแล้วครับนี่ครับ หน่อไม้ครับหน่อไม้ปลาเล่น กำลังงามๆเลยนี่ โอ้
บอมก็มี ดูก่อน
โอ้ ยุ่งกับลายบัน เห็นไหม ฮะ ไป ตามติดครับตามติด ถ้าเทยางมาละตัวทั้งเนี่ย ฮะ อ่าตีนเต่าได้อีกแล้วครับ
หน่อเล็กหน่อเล็ก เล็กก็เอา
เลยเอาอะไรก็เอา กินได้เบิด เดินไปตรงนู้น
ทิ้งกระเป๋าไว้นู่น ตรงนู้นเยอะกว่าตรงที่เราไปหา
หืม
ตรงนี้คลองของปลานะ ไหนต่อ
แกไม่ถือถุงมาด้วยเหรอ
นี่
ทางใด
อันนี้เป็นยังหลังยังมันเป็นทางนั้น
ทางแล้วนะ
ทางเขาก็
ทางพี่เท
เอ๊ะ
ย่างไว้อีกอะ เออเจอละ
กะลาโต้
โอ้
ขณะนี้กะลาโต้
จลาโต้คือ
กำลังต้ม
โอ้
กะลานาโต้
หืม ไหน หน่อสวยๆครับ โอ้ พลาดแล้วไม่ได้เอา ยุง พลาดแล้วครับตอนนี้ ยุงโคตรเยอะ ไม่ได้เอาผ้าคลุมหน้า ไม่ได้ใส่ถุงมือมา นี่เต็มหน้าเต็มตาผมนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปต่อ ครับผมก่อนอื่นก็ฝากกด ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับผม ครับตอนนี้เราจะมาอีกที่หนึ่งครับผม ไป หาดูหน่อไม้
ไม้ไม่ชอบครับชอบความลำบาก
มีบ่
เป็นทางเลยอ่ะแม่
คนมา
ฮะ
คนมาเดินดูนะ
ก็ดูนะอะไรวะน่ะเสื้อผ้าใครมาแขวนนะ
ฮะ
ทำไม ทำไม ไปแล้วมันจะไปแกงตัว เออ โอ้ยเอามาแล้วยังจะไปทิ้งอยู่เนาะ
โอ้ยุง โอ้ยหลุมศพนี่วะ
ไหน
นี่ <laughs> เกือบเดินไปแล้ว
เออนี่ ไปไปที่
หลุมศพครับตรงนี้ครับ
อย่าไปรบกวนเขา
Run. ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่พักแล้วได้เยอะเหมือนกันครับดูข้างหลังครับ เพียบเลยครับผมเต็มเลยครับ ผลงานได้วันนี้ เพียบเลย
แถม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 
นี่ของพี่เบาพี่เบาโอ้ยกวดน้ำไปได้ตรงไหน
ขวดน้ำซื้อไป
<laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ตามคลิปต่อไปครับ บายครับ